สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ พามาชมตู้เสียงกลางนะครับ อันนี้ดอกสองนิ้วผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ จะให้ดูข้างในครับเป็นยังไง อันนี้สามดอก ดอกสองนิ้ว ข้างหลังเป็นแหลมนะครับ ผมใส่แบบนี้เลย ผมใส่ข้างหลังดอกลำโพง มันจะมีช่องเล็กๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเสียงแหลมจะออกมาไหม ใส่แบบนี้เลยนะครับ นะครับ สามดอก อันนี้ก็ติดกาวนะครับ ติดกาวดำ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อ อันนี้ก็จะทำสอง แหลมก็จะต่ออีกปลั๊กหนึ่งนะครับ ส่วนเสียงดอกสองนิ้วก็จะต่ออีกปลั๊กหนึ่ง สามดอกก็จะต่อใส่อันนี้อันหนึ่ง แหลมก็จะใส่นี่สองอัน แหลมสองดอก ดอกลำโพงสามดอก ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อขนานนะครับ ไม่ได้ต่ออนุกรม ต่อแบบขนาน แล้วก็จะมาให้ชมดอกลำโพงครับ ผมเจอปัญหา ตอนที่ผมเอาใส่ขยายจิ๋วที่ผมทำนะครับ ก็คือว่าดอกลำโพงมันแตกครับ แตกตรงขอบ นี่ครับมันแตก อาจจะเป็นเพราะมันกรอบหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจครับเนี่ยมันแตก เสียงเบสมันเริ่มไม่ออก เดี๋ยวรอชมครับ ผมจะเอาซับตรงนี้ครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้ นี่ครับ เอาไปทำใส่ตู้ลำโพงครับ ดอกสามนิ้ว เบสมันน่าจะเพาะดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นแผ่นเหล็กนี่หนามากนะครับ แผ่นเหล็กตัวนี้เคยแกะดู สามมิลสี่มิลนะครับ ความหนามัน ยางมันก็ยังดีอยู่นะครับ ยาง ตู้หนึ่งมีอยู่สองอันนะครับ ตู้หนึ่งของลำโพงบลูทูธ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ปล่อยไว้ พามาชมเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ